ไปซอยพลูโตหกหกคิดเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทครับ นี่คุณจะไปป่ะครับเนี่ยไม่ไปผมจะไปรับลูกค้าคนอื่น เฮ้ยเฮ้ยนี่ คุณทำอะไรเนี่ย
ขอฉันเช็คของแป๊บนึง ไหน ลองลุกขึ้นหน่อยสิ
ฮะ
ก็ลุกขึ้นไงเร็วๆ
นี่คุณจะให้ผมลุกเพื่ออะไรเนี่ย
ไหนลองหมุนตัวหน่อยสิ
หมุน
ก็หมุนตัวไงงงอะไรเล่า นี่ นี่ นี่แหละใช่เลย
นี่ คุณพูดกับผมไหมเนี่ย
เมื่อกี้บอกว่าค่ารถเท่าไหร่นะ
เออ แปดสิบบาท
อืม
โหโห หนึ่งพันไม่มีทอนหรอกนะคุณนี่ยังเช้าอยู่เลย
ไม่ต้องทอนเนี่ยฉันให้นายเลยพันหนึ่ง
เฮ้ย จริงปะเนี่ยคุณ นี่คุณอย่ามาล้อเล่นคนหาเช้ากินค่ำอย่างผมนะ
นี่ฉันพูดจริงฉันไม่ได้หลอก แต่ว่าถ้านายไปส่งฉันแล้วอ่ะ นายต้องแกล้งเป็นแฟนฉันด้วย
ฮะ
นะช่วยฉันหน่อยเถอะนะ คือฉันต้องไปเจอเพื่อนเก่าที่ตอนนี้ได้ดีกว่าฉันเยอะเลยอะ ถ้านายไม่ช่วยฉันเนี่ย แล้วถ้าเพื่อนฉันเห็นว่าฉันไม่มีแฟนเพื่อนฉันต้องรอฉันแน่เลยอะว่าฉันไม่มีปัญญาหาแฟนอะอายุขนาดนี้แล้วอะ
เฮ้ย นั่นมันก็เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผม อยู่ๆจะให้ผมไปเป็นแฟนกับใครก็ไม่รู้ไม่เอาหรอก
นี่ แต่ว่าฉันจ้างนายเลยนะฉันไม่ได้ขอให้นายช่วยฉันฟรีๆสักหน่อย อุ๊ย
นี่คุณคิดว่าเงินมันซื้อได้ทุกอย่างเลยหรือไงครับ
อ่ะฉันเพิ่มให้นายอีกพันหนึ่งเลยก็ได้อะ
ไม่อะ
อ่ะสามพันเลย
เงินเนี่ย มันซื้อคนอย่างผมไม่ได้หรอกนะคุณ
สี่พัน ห้าพัน หกพัน อุ้ยหมื่นหนึ่งเลยจะเอาไม่เอาถ้าไม่เอาอ่ะฉันไปแล้ว
เอาสิคุณแหมเงินตั้งหมื่นหนึ่งไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
แหม โถเอ้ยแล้วมาพูดว่าเงินอ่ะซื้อคนอย่างผมไม่ได้หรอก
ก็ถ้ามันไม่มากพอมันก็ซื้อไม่ได้ไงคุณ แล้วจะถูกไปไหมเนี่ย ไม่ไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนใจนะ
ไปสิใจร้อนจริงๆเลยเนี่ยโอ้
อ้าว
นี่ รอให้จบงานก่อนแล้วค่อยเอาเงินไป ถ้าฉันให้นายไปตอนเนี้ย มีหวังนายชิ่งฉันทำไงเรา
อ๋ออ๋อโอเคโอเคไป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  ขึ้นเลยคุณ
นี่ ใส่หมวกเข้ามาทำไมเล่า
อ๋อ เออ อ๋อคืออย่างนี้นะครับผมเนี่ยขับบิ๊กไบค์มาแล้วก็เลยเพิ่งซื้อหมวกกันน็อกมาใหม่นี่สติกเกอร์ชุดใหม่เลยก็เลย เฮอไปหน่อยนึงอะครับ
อ่ะ เอาเถอะ ว่าแต่ นายเป็นแฟนยายฟางจริงๆงั้นเหรอ ไม่อยากรู้เลยนะว่ายายฟางมีแฟนกับเขาด้วย
ก็ใช่สิตุ๊กตา แหม
ฉันไม่ได้ถามเธอนะฟาง ฉันถามเขา
<laughs> ใช่ครับผมเนี่ยเป็นแฟนกับฟางจริงๆครับ นี่ แล้วที่คุณไม่รู้เนี่ยก็คงไม่แปลกหรอกครับเพราะปกติเนี่ยผมอยู่แต่เมืองนอกเมืองนา อย่างอเมริกาแคนาดาหรือบางนาพวกเนี้ยครับ
เออใช่ใช่
งั้นเหรอ แล้ว นี่คบกันนานหรือยังอะ
หนึ่งปี
สามเดือน
อ๋อ หนึ่งปีกับอีกสามเดือนใช่ไหมนะ เอ๊ะหรือว่าเดือนนี้จะเดือนที่สี่แล้วเนาะนี่ผมลืมวันครบรอบได้ไงเนี่ยแหมความจำแย่จริงๆเลย <laughs>
อ๋อ แล้วทำไมนายถึงชอบยายฟางล่ะ สมัยเรียนนางเฉิมมากเลยนะ รู้หรือเปล่า
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบฟางตั้งแต่สมัยเรียนเลยแหละครับ เวลาที่ผมมองเข้าไปในดวงตากลมโตของฟางนะครับมันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในหลุมดำเหมือนอยู่ในห้วงอวกาศอะไรแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ แต่สมัยเรียนยายฟางใส่แว่นนะ
อ๋อก็ ร้านคอนแทคเลนส์เจอกันที่ร้านคอนแทคเลนส์ไงครับสมัยนั้นเนี่ยฟางเขาไม่ได้ใส่แว่น แล้วนอกจากดวงตาที่กลมโตนะครับผมยังชอบผมที่ดำเป็นเงางาม มันยาวสลวยเวลามัดรวบเนี่ย มันดูเรียบร้อยสุดๆเลยครับ
เมื่อก่อนฉันผมสั้น
เอ้าก็ไม่รู้นี่ไม่ได้บอกอะ
พอเลยยิ่งพูดยิ่งแย่
เอ้า ยังไงกันล่ะเนี่ยฟาง จะหาคนมาหลอกฉันทั้งทีเนี่ยก็เตรียมให้มันเนียนๆหน่อยสิ
อืมอืมไม่ใช่อย่างนั้นนะตุ๊กตา คือว่าเออจริงๆแล้วอ่ะพวกเราเพิ่งคบกันได้ไม่นานอ่ะก็เลยยังไม่ค่อยรู้อะไรกันเท่าไหร่
มาแล้วจ้าที่รัก ดูสิซื้อของเยอะแยะเลย อันนี้ แขกมาเหรอ โทษทีโทษที
ไม่เป็นไรหนึ่ง นี่เพื่อนฉันเอง
อ๋อ เพื่อนเองเหรอ นี่ วินมอเตอร์ไซค์คันเมื่อเช้านี้นี่
ฮะ ว่ายังไงนะหนึ่ง วินมอเตอร์ไซค์งั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ก็เมื่อเช้าเนี้ยฉันเรียกมอเตอร์ไซค์คันนี้ แต่เขามัวแต่คุยกับเพื่อนเธออยู่น่ะ เขาเลยไม่รับฉัน
เหรอ แล้ว ทำไมหนึ่งต้องเรียกมอไซค์ด้วยล่ะ รถไปไหน
อ๋อ พอดีรถมันเสียน่ะ <laughs> เออแล้วนี่ ขับวินมอเตอร์ไซค์ทำไมถึงใส่ชุดสูทล่ะ
ฉันว่าแล้วเชียวว่ามันแปลกๆที่ไอ้เชิมอย่างแกเนี่ยจะมีแฟนได้ <laughs> ที่แท้ก็ไปเอาวินมอเตอร์ไซค์ที่ไหนไม่รู้มาแกล้งเป็นแฟนนี่เอง แกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะยายฟาง หรือว่า แกกลัวว่าฉันจะล้อแกที่แกไม่มีปัญญาหาแฟนได้ <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันล้ออยู่แล้ว
ตุ๊กตา ฉันขอโทษนะที่โกหกเธออะ แต่ฉันยอมรับเลยว่าฉันกลัวว่าเธอจะล้อฉัน แต่ที่ฉันทำไปทั้งหมดนี่เป็นเพราะว่าฉันอยากให้เธอมองว่าฉันดีกว่าเมื่อก่อนนะเธอจะได้ไม่ปฏิเสธฉัน นี่รายละเอียด
ฉันว่าแกกลับไปเถอะยายฟาง แกนี่เฉ่มยังไงก็ยังเฉ่มอย่างนั้น เหมือนตอนเรียนไม่มีผิดเลย เผลอๆตอนนี้นะ สภาพน่าสมเพชกว่าเดิมอีก
นี่คุณ ผมว่ามันมากเกินไปหรือเปล่าครับ ฟางเขาจะมีแฟนไม่มีแฟนเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องงานด้วยครับ
ก็แค่ถ้าหาแฟนไม่ได้เนี่ย ก็เท่ากับว่ามันไม่พัฒนาเลยเลยยังไงล่ะ แล้วนี่ นายเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรแทนมันเนี่ยฮะ
จะไม่ให้ผมเดือดร้อนแทนได้ไงครับ ก็ฟางแฟนผมนี่
เอ้า นี่สรุปเป็นแฟนกันจริงงั้นเหรอเนี่ย แบบนี้ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าหาแฟนเป็นได้แค่วินมอเตอร์ไซค์แบบนี้
<laughs> นี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าคุณมีเพื่อนที่น่าสงสารขนาดนี้อ่ะ
นี่เป็นเจ้าคนนายคนแล้วทำตัวกันแบบนี้เหรอครับ ไอ้การที่มีบริษัท มีลูกน้องมากมายมีหน้ามีตาในสังคมเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เป็นผู้ดีกันเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ย พี่หนึ่งมันว่าเราอ่ะพี่
นี่ไอ้กระจอก แกมันก็แค่ขับวินเองไม่ใช่เหรอแกจะเข้าใจสังคมของพวกเราได้ไง แกรีบขอโทษพวกฉันเลยนะ แล้วฉันจะยกโทษให้
อยากให้ผมขอโทษเหรอครับ ได้ครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษที่ไม่ได้ด่าพวกคุณให้มากกว่านี้ นี่จิตใจของพวกคุณเนี่ยมันต่ำตมขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถึงได้เที่ยวดูถูกคนอื่นแถมยังดูถูกฟางที่เป็นเพื่อนของคุณอีก แบบเนี้ย มันไม่ได้เรียกว่าแค่ต่ำแล้วนะครับมันเรียกว่าชั่วครับชั่ว
นี่ไอวิน แกคิดว่าแกแน่มาจากไหนฮะ ถึงได้มาดูถูกพวกฉันในที่ของฉันแบบนี้
ก็นั่นน่ะสิ แกมันก็แค่ชนชั้นต่ำ ที่กล้ามาดูถูกชนชั้นสูงอย่างพวกฉัน หัดเจียมกะลาหัวซะบ้าง คอยดูเถอะนะ ฉันจะไปหาหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์ ฉันจะยัดเงินมันฉันจะบอกให้มันไล่แกออกไปเลย ทีนี้แหละ ว่าแกจะทำอะไรกิน
อ๋อ นี่ ยายฟาง ฉันจะรับโปรเจกต์ของแกเนี่ยไว้พิจารณาดูก็ได้นะ
ตุ๊กตา จริงเหรอ
จริงสิ แต่ แกต้องให้วินแฟนแกเนี่ย กราบขอโทษพวกฉันที่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซะก่อนนะ เอ้า เอายังไงล่ะยายฟาง ฉันยื่นโอกาสให้แกขนาดนี้แล้วนะ แค่ให้แฟนของแกเนี่ยกราบขอโทษพวกฉัน แล้วบอกว่าที่มันพูดมาเนี่ยผิดทั้งหมด แค่นั้นเอง ง่ายจะตาย ถ้าแกไม่รับโอกาสนี้ไว้เนี่ย แกก็เอาโปรเจกต์เน่าๆของแกไปเสนอที่อื่น
นาย เราไปจากที่นี่กันดีกว่า
แล้วงานคุณล่ะ
ช่างมันเถอะ ฉันเองก็ไม่ได้อยากร่วมงานกับคนที่มาดูถูกนายแบบเนี้ย ทำไม เป็นวินมอไซค์แล้วมันทำไม วินมอไซค์ก็คนเหมือนกันปะ อีกอย่างวินมอไซค์ก็แค่เงินน้อยแค่นั้นอะ ไปกันเถอะ
นี่เอวิน แกรอรับผลที่จะตามมาได้เลย เพราะฉันเอาแกสุดแน่
อ่ะนี่ ผมให้
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
นี่พี่หนึ่ง พี่เป็นอะไรของพี่อ่ะ
เออ คุณปอครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยยกโทษให้ผมเถอะนะครับนะครับ
ฉันก็ ขอโทษด้วยเหมือนกันนะคะคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคือพวกเราเองค่ะ
ผมไม่ทำอะไรกับพวกคุณเพียงเพราะเรื่องแค่นี้หรอกนะครับ แต่อย่าให้ผมเห็นว่าพวกคุณสองคนทำนิสัยแบบนี้ที่ไหนอีก ถ้าผมเห็นอีกแล้วก็ ผมไม่ไว้หน้าพวกคุณแน่
ครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้โอกาส
ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาส
ไปกันเถอะคุณ
นี่มันอะไรกันอะ นายเอาอะไรให้พวกเขาดูอะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ถึงแล้วคุณ
อันนี้ค่าจ้างของนาย ฉันขอบใจนายมากเลยนะที่เล่นได้เข้าถึงบทบาทเพื่อฉันขนาดนี้อ่ะ แต่ถึงฉันจะไม่ได้งาน ก็ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มค่าแล้วแหละ
ไม่เอาอ่ะ คุณเก็บไว้เถอะ
เอ้าทำไมอ่ะนี่ค่าจ้างของนายเลยนะ
อืมไม่เอา
แปลกคนจริงๆ เออ ว่าแต่นายยังไม่ได้เล่าให้ฉันฟังเลยนะว่านายเอาอะไรให้พวกนั้นดูพวกนั้นมันถึงได้ทำหน้าเป็นหมาหงอยขนาดนั้นอะ
อ๋อ นั่นน่ะเหรอ ผมก็แค่เขาดูนามบัตรผมอะ
หึ นามบัตร วินมอไซค์เดี๋ยวนี้เขามีนามบัตรกันด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยแต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะแล้วทำไมพวกนั้นมันถึงได้ก้มหัวให้นายขนาดนั้นน่ะ
ก็เพราะว่ามันไม่ใช่นามบัตรวินมอไซค์ไงครับ แต่มันคือนามบัตรของรองประธานบริษัท ที่เป็นต้นขั้วบริษัทของเพื่อนคุณอะ
ฮะ เฮ้ยแล้วนายไปเอามาได้ไงเนี่ย นายนี่เล่นได้เนียนจริงๆเลยนะ
ใครว่าผมเล่นล่ะ ผมคือรองประธานบริษัทจริงๆ คือเรื่องมันเป็นงี้
แกนี่วันๆไม่อยู่บริษัทเลยเนาะ ออกไปไหนมานักหนาวะ
ก็ออกไปเที่ยวตามภาษาชายโสดมาดิพี่
นี่แกไม่คิดจะช่วยฉันทำงานเลยใช่ไหม
อ้าว ก็ผมบอกไปแล้วไงว่าหลังเรียนจบเนี่ยขอแก็ปเยียปีนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วยทำงาน
แต่แกอย่าลืมนะว่าแกมีตำแหน่งรองประธานค้ำคอแกอยู่ จะทำอะไรอ่ะช่วยทำให้สมกับเป็นน้องชายฉันหน่อยได้ไหม แต่นี่มาทำอะไร อย่าบอกนะว่าจะมาขอเงินฉันอีกเนี่ย
ใช่ ขอตั้งหน่อยแสนหนึ่ง
ว่าแล้ว
โอ้ยก็จะเอาไปหาประสบการณ์ชีวิตอ่ะ
ประสบการณ์ชีวิตอะไรของแกนักหนาแกเล่นของเงินฉันอย่างกับใบไม้อย่างนี้
ก็ว่าจะลองไปหาอะไรใหม่ๆทำดูที่มันเป็นธุรกิจอะ อะไรที่มันสนุกสนุกอะ
สนุกเรื่องสนุกสนุกอะไรของแก
ซื้อเสื้อวิน
ฮะซื้อเสื้อวิน
ใช่แล้ว
แกจะซื้อมาทำซากอะไรเสื้อวิน หรือว่าแกสมองกลับไปแล้วให้ปอ
เฮ้ยไม่ได้สมองกลับครับพี่ชาย นี่ผมเนี่ยอยากค้นหาตัวเองด้วยการลองขับวินดู ดีไม่ดีนะได้รู้ข้อมูลของคนมากมายได้เจอความคิดเห็นของคนมากมายเผลอๆเนี่ยเอามาปรับใช้พัฒนาบริษัทได้ด้วยนะดีไหม
ดี
ดีก็เอาตังค์มา
ดีก็แย่แล้ว ฉันไม่เห็นเลยว่าการขับวินนี่มันจะช่วยบริษัทตรงไหนเนี่ย สู้แกเอาเวลามาช่วยฉันทำงานไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้ย งั้นถือว่ายืมก็ได้เอา แล้วถ้าเกิดว่าไอการขับวินของผมเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ผมยอมให้พี่ปลดผมออกจากตำแหน่งรองประธานได้เลย เอาตำแหน่งเป็นเดิมพันเลย เพราะงั้นผมเลยมาขับวินอยู่อย่างนี้ไง ได้เจอคนมากมายได้รู้ถึงความคิดเห็นของคนหลายๆกลุ่ม ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่
แปลก
อะไรแปลก
ก็นายนั่นแหละแปลก คิดได้ไงเนี่ย เออ แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจนายอยู่ดีอะ ทำไมนายถึงไม่รับเงินค่าจ้างของนายไปซะทั้งที่นายเองก็ต้องเอาเงินไปคืนพี่นี่
ก็จะให้ผมเอามาได้ไง งานผมน่ะยังไม่เสร็จเลยนะ
ไม่เสร็จอะไรเล่าเสร็จแล้ว
มันจะเสร็จได้ไงแล้ว ก็ผมยังไม่ได้เป็นแฟนคุณจริงๆเลยนี่
จีบเหรอ
อืมจีบ ให้จีบไปะล่ะ
บ้า
ยังไงให้จีบไหมเนี่ย
จะถามทำไมเรา อยากจีบก็จีบสิ
ฮันแน่ มีใจให้ผมละสิ
มัวฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าฉันชอบนายอ่ะอย่างนายอ่ะต้องทำคะแนนอีกเยอะ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ถ้างั้น ก็เริ่มจากนายเอาโปรเจกต์เนี้ยไปเสนอให้พี่ชายนายแทนฉันสิ
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณพอเลยคนละเรื่องอยากได้งานเนี่ยก็ไปเสนอเองสิ
ไปเสนอให้ฉันเลย
ไม่คุณไปเสนอเองมันคนละเรื่องกันคุณเข้าใจไหมฮะ
ก็เด็กเส้นไงรู้จักเหรอ
ไม่ไม่